ตำแหน่งที่มีความสำคัญมากในการปกครองทหารกับรอคนคนหนึ่งให้ถูกปลดล็อกแล้วมาดำรงตำแหน่งหลัง 30 กันยายนท่านผู้ชมครับนี่คือชายชาติทหารไทยหรือยังไงเห็นแก่ประโยชน์อำนาจที่ตัวเองกำลังจะสร้างกลุ่มขึ้นมาแล้วครอบครองกองทัพบกกองทัพเรือและกองทัพอากาศด้วยการเอาคนตัวเองมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมาเราไปดูประวัติของท่านพลเอกเฉลิมพลอายุ 62 เป็นคนลพบุรีจบเตรียมทหารรุ่น 21 นักเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่น 32 เคยเป็นผู้บังคับหมวดกองร้อยลาดตระเวนกองพันทหารม้าที่ 22 จากนั้นก็เติบโตในรั้วฐานม้าเรื่อยมาก่อนข้ามมาเป็นเสนาธิการกองบัญชาการกองทัพไทยและขึ้นเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดปี 2563 ก่อนหน้านั้นรายงานข่าวระบุว่าเดิมทีนายทักษิณได้ทาบทามพลเอกอภิรัชต์ให้มาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมมาตั้งแต่หลังการเลือกตั้ง 2566 เพราะสนิทสนมกันมากตอนมีการจัดตั้งรัฐบาลเดียวผสมข้ามขั้วระหว่างพรรคเพื่อไทยกับกลุ่มอนุรักษ์นิยมครั้งแรกแต่พลเอกอภิรัชต์ปฏิเสธเพราะตอนนั้นดำรงเป็นรองราชเลขาธิการสำนักพระราชวังอยู่อีกทั้งนายทักษิณไม่ยอมให้นายทหารคนไหนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในสุดก็เลยต้องเอานายสุทินคลังแสงนายภูมิธรรมมาเป็นแต่เมื่อสถานการณ์แวดล้อมทำให้ทักษิณต้องยอมปล่อยมือแม้จะทาบทามพลเอกอภิรัชต์อีกครั้งเพราะนายทักษิณจะไว้วางใจพลเอกอภิรัชต์มากแต่พลเอกอภิรัชต์ก็ปฏิเสธเช่นเหตุผลแม้ว่าพลเอกอภิรัชต์จะเป็นคีย์แมนในการดีลการจัดตั้งรัฐบาลผสมข้ามขั้วระหว่างพรรคของพลเอกประยุทธ์คือรวมไทยสร้างชาติกับพรรคเพื่อไทยแต่ไม่ต้องการออกหน้าหรือเกี่ยวข้องทางการเมืองอย่างเปิดเผยอีกทั้งที่ผ่านมาพลเอกอภิรัชต์สุขภาพไม่ดีต้องไปรักษาตัวแต่เมื่อหายดีแล้วยังอยู่ฉากหลังการเมืองเพื่อประคับประคองดีลที่ทำกันเอาไว้เป้าหมายคือให้รัฐบาลนี้อยู่ด้วยกันให้นานที่สุดเพื่อสกัดกั้นพรรคการเมืองสีส้มซึ่งเป็นจุดยืนที่ชัดเจนของพลเอกอภิรัชต์และนี่ก็เป็นจุดที่พลเอกอภิรัชต์ต้องการเอาทักษิณชินวัตรกลับมาเพื่อเอามานำเสื้อแดงเพื่อคานเสื้อสีส้มโดยที่ไม่รู้ว่าทักษิณกับธนาธรนั้นรู้จักกันดีแล้วก็มีการพูดคุยกันตลอดคำถามว่าพลเอกอภิรัชต์ตัดสินใจทำดีลแบบนี้ได้ด้วยตัวพลเอกอภิรัชต์เองหรือว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่บางคนเห็นด้วยกับพลเอกอภิรัชต์ผมไม่เอ่ยชื่อกันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมไปเดาแล้วไปคิดกันเอาเองนอกจากนี้ท่านผู้ชมครับดีลลับลังกาวีถูกเปิดเผยทำให้หมากระดับขุนพลอย่างพลเอกอภิรัชต์กลายเป็นหมากที่ไม่สามารถใช้เดินเกมต่อไปได้อีกก็เลยต้องตกมาอยู่ที่พลเอกเฉลิมพลท่านผู้ชมเคยสังเกตไหมว่าทำไมต้องเป็นที่ลังกาวีประเทศมาเลเซียง่ายนิดเดียวก็เพราะว่าทักษิณชินวัตรกับอันวาร์ อิบราฮิมนั้นสนิทสนมกันมากก็เลยจัดที่พบปะกันอย่างลับๆก็เลยเกิดดีลลับลังกาวีขึ้นมาประเด็นครับท่านผู้ชมครับพลเอกเฉลิมพลไม่เป็นเพียงแค่สายตรงยังเป็นน้องรักและเพื่อนรุ่นน้องของพลเอกอภิรัชต์ย้อนกลับไปรัฐบาลยุคคสช.หลังการรัฐประหารปี 2557 ที่นำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเวลานั้นพลเอกเฉลิมพลเป็นผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่2รักษาพระองค์เป็นมือทำงานให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคสช.ในเรื่องการจัดระเบียบสังคมปราบปรามสิ่งผิดกฎหมายมาเฟียกลุ่มอิทธิพลต่างๆใกล้ชิดกับพลเอกอภิรัชต์ซึ่งตอนนั้นเป็นแม่ทัพภาคหนึ่งในเวลานั้นเรียกได้ว่ารู้ใจและเชื่อมือกันมาตลอดคำถามต่อมามีคนสงสัยว่าแล้วทำไมพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ไม่ขยับจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมตัวจริงเพราะพลเอกณัฐพลซึ่งก็เป็นคนใกล้ชิดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเขามานั่งเก้าอี้นี้ในโควต้าของรวมไทยสร้างชาติต่างกับพลเอกเฉลิมพลซึ่งมาจากสายของพลเอกอภิรัชต์ที่มีดีลลับลังกาวีกับทักษิณโดยตรงถ้าพลเอกณัฐพลขยับมานั่งเก้าอี้รัฐมนตรีหนึ่งในกระทรวงเกรดเอที่เป็นของพรรคเพื่อไทยเดิมก็จะถูกเบียดแทนที่ในทางการเมืองก็ไม่ยอมให้เกิดเรื่องแบบนี้เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าความสัมพันธ์ของตัวละครดีลลับลังกาวีล้วนมีความต่อเนื่องเชื่อมโยงกันตั้งแต่ในทักษิณชินวัตรต้องการกลับประเทศไทยหลังจากหลบหนีคดีทุจริตมานานถึง17ปีหรือว่าเป็นไปได้หรือไม่ว่าพลเอกอภิรัชต์ต้องการรักษาอำนาจขั้วอนุรักษ์นิยมต่อสู้พรรคการเมืองสีส้มถึงยอมจัดตั้งรัฐบาลผสมข้ามขั้วโดยที่พรรคเพื่อไทยก็ยอมสูญเสียฐานเสียงคนที่ไม่เอารัฐบาลทหารส่วนพลเอกประยุทธ์ก็ยังเอาพรรครวมไทยสร้างชาติที่ตอนนั้นมีกลุ่มทุนพลังงานหนุนหลังเข้ามามีส่วนร่วมด้วยท่านผู้ชมครับทุกวันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยังไร้หัวตำแหน่งพลเอกณัฐพลก็ไม่ได้มีพลังมากพอโดยเฉพาะเหตุปะทะกันระหว่างไทยกัมพูชายังปล่อยให้เป็นเรื่องของสภาความมั่นคงแห่งชาติผู้บัญชาการเหล่าทัพตัดสินใจร่วมกับผู้นำประเทศที่ตอนนี้ยังไร้หัวมีเพียงนายภูมิธรรมรักษาการนายกรัฐมนตรีเท่านั้นมีรายงานข่าวว่าแกนนำเตรียมทหารรุ่น 21 เพื่อนร่วมรุ่นของพลเอกเฉลิมพลได้นัดกินข้าวหารือถึงสถานการณ์ทางการเมืองโดยมีพลเอกสุนัยประภูชเน อดีตผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกซึ่งเคยมีชื่อเป็นแคนดิเดตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมร่วมวงด้วยพบว่าเก้าอี้ของพลเอกเฉลิมพลยังไม่มีอะไรแน่นอนเพราะต้องดูบทสรุปของคลิปเสียงอุ้งอิงหุ่นเซนของแพทองธารก่อนแต่เพื่อนร่วมรุ่นพร้อมสนับสนุนถ้าพลเอกเฉลิมพลหรือพลเอกสุนัยได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมขณะที่พลเอกณัฐพลรักษาราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นผู้จัดทำบัญชีรายชื่อแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารชั้นนายพลในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ซึ่งตอนนั้นเหล่าทัพกำลังพิจารณาจัดทำอยู่และกำหนดจะส่งให้พลเอกณัฐพลภายในวันที่ 15 สิงหาคมนี้ซึ่งต้องมีการเลือกผู้บัญชาการเหล่าทัพคนใหม่ถึง 4 คนแทนคนที่เกษียณจากราชการมีปลัดกระทรวงกลาโหมผู้บัญชาการทหารสูงสุดผู้บัญชาการทหารเรือและผู้บัญชาการทหารอากา แต่ก็ยังคงมีนายภูมิธรรมในฐานะรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงที่คุมกระทรวงกลาโหมทำหน้าที่กลั่นกรองท้ายที่สุดสรุปท่านผู้ชมครับที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เห็นได้ว่าเก้าอี้รัฐมนตรีกลาโหมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความมั่นคงอธิปไตยของชาติชีวิตของนายทหารแนวหน้าแนวหลังชะตากรรมของพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณชายแดนท่านผู้ชมน่าเศร้าไหมถูกล็อกสเปคไปหมดแล้วจากดีลลับที่เกี่ยวข้องกับทั้งทักษิณชินวัตรพลเอกอภิรัชต์และพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต่อให้อุ๊งอิ๊งต้องพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนายทักษิณที่มีสถานะเป็นหอกข้างแคร่เป็นเพื่อนสนิทพยาละแวกก็ยังคงกุมอำนาจในการควบคุมจัดการโยกย้ายตำแหน่งในกองทัพอยู่เช่นกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยข้อเสนออาจารย์ปานเทพที่ผมเชื่อว่าได้รับการสนับสนุนจากภาคประชาชนไทยนับ10กว่าล้านคนเกือบ20ล้านคนแล้วที่ใช้แม่ทัพกุ้งพลโทบุญสินจึงแทบจะเป็นความจริงไม่ได้เลยเพราะว่าเขาทำมาหากินกันเขารักพวกรักพ้องกันเขาต้องการสร้างเครือข่ายของเขาเพื่อสืบทอดต่ออำนาจซึ่งแก่และกันและนี่คือการเมืองเมืองไทยซึ่งมันระบาดเข้าไปถึงกองทัพไทยเรียบร้อยแล้วน่าเศร้าไหมครับคนอย่างพลโทบุญสินเหรอไม่มีทางที่จะขึ้นหรอกนายทหารบ้านนอกคนอุดรธานีพลโทบุญสินพาดกลางหรือว่าบิ๊กกุ้งนั้นไม่ได้เป็นคนเล่นการเมืองเขาเป็นทหารอาชีพจริงๆซึ่งหาได้ยากมากท่านผู้ชมในประเทศไทยที่เป็นทหารอาชีพเกือบ 100% ในระดับพลโทพลเอกนั้นเป็นทหารการเมืองทั้งสิ้นเอาตัวเองรอดเอาผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องทหารแนวหน้าก็สู้รบไปอะไรที่ถูกขอร้องมาบอกว่าอย่าไปฟาดฟันกันหนักเพื่อจะเจรจากันได้เพื่อจะได้เปิดด่านกันได้เพื่อจะได้ให้การพนันแถวปอยเป็ดแถวสระแก้วแถวโน่นแถวนี้กลับมามีชีวิตยางมาได้ย่อมเป็นไปได้มากกว่าอย่างที่ทหารบ้านนอกที่รักชาติรักแผ่นดินรักบ้านรักเมืองรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วต้องการปกป้องอธิปไตยไทยจนเลือดหยดสุดท้ายอย่างพลโทแม่ทัพกุ้งท่านผู้ชมฟังแล้วเศร้าไหมทหารที่เอาพื้นที่แผ่นดินคืนมาให้กับประเทศไทยในรอบ17ปีนี้ก็คือพลโทบุญสินชื่อแต่ละคนที่เสนอมาหรือว่าล็อกซีกเอาไว้แล้วไม่ใช่ทหารอย่างพลโทบุญสินไม่ใช่เลยนี่คือจุดบอดและความน่าเศร้าของประเทศไทยท่านผู้ชมแล้วประเทศไทยมันจะไปยังไงได้ท่านผู้ชมฟังแล้วเศร้าไหมน้ำตาผมเนี่ยซึมเลยพึ่งไม่ได้ผมยังยืนยันวันนี้ว่าไม่มีใครที่จะเหมาะจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมากกว่าแม่ทัพภาค2พลโทบุญสินเขาเหมาะสมด้วยประการทั้งปวงเพราะเขาพิสูจน์ให้พวกเราเห็นแล้วว่าเขาคือทหารมืออาชีพเขาคือทหารที่รักอธิปไตยของชาติเขาคือทหารเป็นคนที่ชิงดินแดนกลับมาในรอบ17ปีทหารทั้งหลายไอ้ที่คุณเข้าคิวกันล็อกซีกันคุณมีประวัติอย่างเขาหรือเปล่าไม่รู้จะพูดยังไงฮะเอาไว้ค่อยคุยกันเรื่องนี้อย่างมากมายแต่ผมเสียดายชาติบ้านเมืองทหารพาณิชย์ทหารการเมืองเขาเกลียดผมไม่ชอบแต่ไหนแต่ไรมาแล้วเพราะผมเป็นคนที่ ตรงไปตรงมาผมเอาชาติเป็นหลักผมไม่ลุ่มหลงหลงไหลคลั่งไคล้ไปกับทหารบางคนเพราะผมรู้ขี้รู้ไส้ของทหารบางคนที่มีผู้คนหลงไหลมากเหลือเกินท่านผู้ชมครับผมเสียใจและผมหวังว่าพลังของประชาชนสามารถจะกดดันให้การเมืองต้องคิดให้หนักคุณจะเป็นเสื้อแดงหรือใครก็ตามพรรคเพื่อไทยก็ตามคุณคิดถึงประเด็นที่ผมพูดคุณเล่นการเมืองเล่นไปแต่อธิปไตยของชาติต้องมีคนที่เป็นมืออาชีพกล้าหาญซื่อสัตย์ไม่กลัวศัตรูคุณไปหามาดูสิ17 ปีที่ผ่านมานี้มีใครบ้างที่ทำงานและเอาแผ่นดินไทยคืนมาให้กับพวกเรามากกว่าพลโทบุญสินพาดกลางถ้าเขาไม่สามารถเป็นรัฐมนตรีกลาโหมได้ประเทศไทยอธิปไตยไทยแม่งไม่เหลือเลยจากนี้ไป